รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนกันพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเมืองไทยดีๆค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับเสน่ห์ของซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ ด้านงานศิลปะและการออกแบบค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนค่ะ กลุ่มถักสานสตรีตำบลวังวนอำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมพร้อม ๆ กันได้เลยค่ะ กว่าจะมาเป็นผลิตภัณฑ์ถักสานที่สวยงามสีสันสดใสแบบนี้นะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพูดคุยกับประธานกลุ่มถักสานสตรีตำบลวังวนกันค่ะ ว่าเขามีความเป็นมาอย่างไรถึงได้ก่อตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมานะคะ วันนี้ค่ะเราอยู่กับคุณบุญถึงดอนผิวภัยประธานกลุ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณบุญถึงคะช่วยเล่าจุดเริ่มต้นในการก่อตั้งกลุ่มถักสานสตรีของเราให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
จุดเริ่มต้นของการตั้งกลุ่มนะคะ ก็คือเริ่มต้นจากเราเป็นนักศึกษากศน ของอำเภอพรหมพิรามนะคะ ก็ ทางกศนหรือกสกลนะคะ ก็จะมีโครงการฝึกอาชีพให้กับกลุ่มแม่บ้านกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกเราไม่ได้คิดที่อยากจะทำเนาะเพราะจิตใจเรามุ่งคือต้องทำอยากทำแต่นาแต่นาอะไรเงี้ย ก็เหมือนคล้ายๆว่า
ค่ะ
อ่ะไปก็ได้ไปทำตาม คำขอร้องของครูอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอทำเสร็จแล้วคุณครูเขาก็จะพาออกงานค่ะออกงานแล้วทีนี้สรุปว่าผลิตภัณฑ์น่ะขายได้เป็นจะมีลูกค้ามาสั่งแบบ
อ๋อ ค่ะ
สั่งจองต่อคิวอะไรกันยาวเลยนะคะแล้วทีนี้ก็เลย
ค่ะ
ทางครูกศนก็เลยว่าจัดตั้งกลุ่มไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยประสานงานไปที่พัฒนาชุมชนอำเภอขอจัดตั้งกลุ่มเป็นกลุ่มถักสานสตรีตำบลวังวนค่ะ
ค่ะ อืมแล้วกลุ่มนี้มีการจัดตั้งขึ้นมาแล้วกี่ปีคะ
10 กว่าปีแล้วค่ะ
10 ปีตั้งแต่ปีพศไหนคะจำได้ไหมคะ
2557
ตั้งแต่ 2557 โอ้โฮยาวนานเป็น 10 ปีแล้วนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้มีสมาชิกทั้งหมดกี่ท่านแล้วคะในกลุ่ม
เริ่มแรกเรามีสมาชิกอยู่ 10 คนนะคะ แล้วด้วยการ ได้รับการส่งเสริมจากทางองค์การบริหารส่วนตำบลให้ต่อยอดรับสมาชิกเพิ่มมาอีกเป็น 20 คนค่ะตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้มีสมาชิกทั้งหมด 20 ท่านนะคะ แล้วสมาชิกในกลุ่มของเราอะค่ะ ส่วนใหญ่แล้วอาชีพหลักทำอะไรกันคะ
ทำนาค่ะทำนา
ทำนารวมถึงตัว
ตัวเจ้าของด้วย
พี่บุญถึงด้วยก็ทำนา อาชีพนี้ก็เลยเป็นอาชีพรองหรืออาชีพเสริมนะคะ
เสริมค่ะ
แล้วอาชีพเสริมตรงเนี้ยค่ะ หนูเห็น ด้านหน้าของหนูมีผลิตภัณฑ์หลายอย่างเลยค่ะ มีการแบ่งงานกันอย่างไรคะ
เราก็จะแบ่งงานให้กับลูกสมาชิกตามความสามารถของแต่ละคนนะคะ อย่างเช่นตะกร้าใบนี้ก็จะมีคนทำเป็นอยู่แค่ 3 คนในกลุ่ม 20 คนนะคะ จะทำเป็นอยู่แค่
ค่ะ
3 คนค่ะ
3คน แล้วใบอื่นๆล่ะคะ
ใบอื่นๆก็คือจะทำเป็นทุกคนค่ะทำเป็นทุกคน
ทำได้ทุกคนนะคะ แต่ละใบ ก็คือแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ความสามารถของคนในกลุ่มคนในชุมชนนะคะ แล้ว การกระจายรายได้หรือจัดสรรรายได้ค่ะ มีการจัดสรรให้กับพี่ๆที่เข้ามาช่วยเหลือกลุ่มอย่างไรคะ
ก็คือว่าราคาของตะกร้าแต่ละใบเนี่ยราคาจะไม่เท่ากันนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีถูกบ้างแพงบ้างอันนี้ก็แล้วแต่ความสามารถของสมาชิกที่ทำ
ค่ะ
เราก็จะหักเข้ากลุ่มใบละ10 บาทไม่ว่าขายใบไหนได้ก็คือจะหักเข้ากลุ่มใบละ10 บาท
ค่ะก็มีการ
ฝาก ไว้ที่บัญชีของกลุ่มค่ะ
อ๋อมีการหักเข้ากลุ่มเพื่อนำไปต่อยอด ทางด้านอื่นแล้วก็แบ่งจัดสรรให้กับสมาชิกที่เหลือเพิ่มเติมใช่ไหมคะแล้วสอบถามเพิ่มเติมค่ะเห็นมีผลิตภัณฑ์หลายอย่างเลยมีหน่วยงานเข้ามาสนับสนุนคุณพี่บ้างไหมคะ
ก็มีค่ะหน่วยงานแรกก็ จะเป็น หน่วยงานพัฒนาชุมชนอำเภอนะคะ
ค่ะ
มาต่อยอดเรื่อง ผลิตภัณฑ์ OTOP ให้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือมผช
ค่ะ
แล้วก็จะมีองค์การบริหารส่วนตำบลบริหารจัดการเรื่องงบประมาณของไฟฟ้าค่ะจัดซื้ออุปกรณ์แล้วก็เป็นคุรุภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มหาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะคะมาทำการตลาดให้
อื ม ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมี อุตสาหกรรมจังหวัด
ค่ะก็มีหลายหน่วยงานที่เข้ามาสนับสนุนกลุ่มถักสาน
ค่ะและที่สำคัญเลยก็
สตรี
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะ
และผู้นำหมู่ที่ 2ค่ะ
ผู้นำหมู่ที่2ค่ะค่ะก็ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะไป พาไปพบกับหน่วยงานนะคะที่เข้ามาสนับสนุนชุมชนกันนะคะว่ามีหน่วยงานไหนบ้างที่เป็นหน่วยงานหลักๆในการสนับสนุนผลิตภัณฑ์การทำงานของกลุ่มของเรานะคะไปพบกันช่วงหน้าเลยค่ะ นอกจากการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนแล้ว กลุ่มถักสานสตรียังมีหน่วยงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลและพัฒนาการอำเภอเข้ามาช่วยสนับสนุนอีกด้วยค่ะ
สำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลวังวนอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ได้เข้ามาสนับสนุนกลุ่ม นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนะครับการสนับสนุนในอำนาจหน้าที่ของอบต.นะครับในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพในเรื่องของการประกอบอาชีพนะครับ โดยนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลวังวนนั้นนะครับได้มีการจัดตั้งงบประมาณนะครับเพื่อให้กับกลุ่มได้เข้ามาศึกษาหรือว่าได้เข้ามาอบรมนะครับเกี่ยวกับการประกอบอาชีพ นะครับ แล้วก็ขอย้อนไปในส่วนหนึ่งนะครับในพื้นที่ของตำบลวังวนอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนั้นนะครับ เราได้มีนะครับงบประมาณที่มาจาก กองทุนพลังงานไฟฟ้า3จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ที่ให้การสนับสนุนกลุ่มวิสาหกิจชุมชน นะครับในเรื่องของการ จัดซื้อคุรุภัณฑ์ จัดซื้อวัสดุหรือมีการปรับปรุงอาคารนะครับ อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี้นะครับ งบประมาณส่วนหนึ่งนะครับก็มาจากกองทุนพลังงานไฟฟ้านะครับซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลวังวนนะครับได้ร่วมมือกับกลุ่มอาชีพนะครับร่วมมือกับผู้นำนะครับในการไปขอรับงบประมาณสนับสนุนนะครับมาสร้างอาคารเพื่อที่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของการผลิตสินค้าของกลุ่มนะครับตรงนี้นะครับนอกจากนั้นเรายังมีการจัดซื้อนะครับในเรื่องของคุรุภัณฑ์ก็คือจักรเย็บหนังอุตสาหกรรมนะครับให้กับกลุ่มเนื่องจากว่า จากสภาพเดิมกลุ่มนั้นนะครับเขามีการ ใช้เครื่องมือเครื่องไม้ที่ค่อนข้างที่จะเป็นเครื่องมือรุ่นเก่าไม่ทันสมัยไม่ทันต่อการผลิต นะครับเราก็เลยมีการสนับสนุนตรงนี้เข้ามา นอกจากนี้นะครับเรายังมีการสนับสนุนในเรื่องของการ ศึกษาดูงานนะครับสำหรับไปดูงานในพื้นที่ที่เขามีการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ประสบผลสำเร็จ ไม่ว่าจะในเรื่องของการผลิตสินค้าเองก็ดี การตลาดเองก็ดี หรือในส่วนของการจัดทำบัญชีกลุ่มนะครับ เพื่อให้กลุ่มได้มีการเรียนรู้แล้วก็นำมาพัฒนากลุ่มในเรื่องของการบริหารจัดการกลุ่มครับ โดยส่วนหนึ่งแล้วกลุ่มก็มีการจัดตั้งนะครับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลวังวนก็ได้เข้ามาเป็นประจำอยู่แล้ว เราได้เห็นการพัฒนาของกลุ่มอย่างต่อเนื่องนะครับ ตรงนี้คิดว่าในอนาคตต่อไปก็อยากจะให้กลุ่มนะครับ ได้มีการจัดตั้งกลุ่มที่เข้มแข็งขึ้นนะครับ มีการนำเด็กเยาวชนในตำบลที่มีความสนใจในการที่จะมาผลิตสินค้า และเพื่อเป็นการต่อยอด แล้วก็มีการนำในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆ เป็นการสืบทอดไปได้อีกทางหนึ่งครับ
หน่วยงานพัฒนาชุมชนได้เข้ามาส่งเสริมสนับสนุนให้กลุ่มถักสานสตรีวังวนตำบลวังวนอำเภอพรหมพิรามด้วยการสนับสนุนให้เข้าร่วมโครงการคอดแดนดีค่ะ ซึ่งโครงการคอดแดนดีเป็นโครงการที่พัฒนาศักยภาพผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปแบ่งเป็น 3 ประเภทก็คือพัฒนาคน พัฒนาสินค้า บรรจุภัณฑ์ และการตลาดค่ะ โดยการพัฒนาคนจะพัฒนาให้คนมีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้นจากเดิมที่มีอยู่ จากองค์ประกอบเดิมที่มีอยู่จากความรู้ความสามารถพื้นฐาน แล้วก็ออกแบบบรรจุภัณฑ์นะคะ ด้วยการทำป้ายแพคเกจจิ้งทำป้ายแท็กสินค้า รวมไปถึงการขายการตลาด ด้วยการส่งเสริมให้มีการขายออนไลน์ รวมไปถึงพาไปออกบูธตั้งร้านค่ะ ผลิตภัณฑ์นี้มีการเชื่อมโยงกับซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ด้วยการที่จังหวัดพิษณุโลกมีการตักบาตรยามเช้าทุกวันเสาร์6โมงค่ะ ที่หน้าวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะ จากสถิติของสำนักงานสถิติจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยพบว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ 180,000 คนของปี 2568 ค่ะ เพิ่มขึ้นจากปี 2567 จำนวน 40,000 คนเนาะ แล้วก็ที่วัดใหญ่จะมีศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อปนะคะ ตรงนั้นจะเป็นจุดที่ทำให้สินค้าของเราเนี่ยเป็นตลาดให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้เห็นได้เจอ แล้วก็การตักบาตรยามเช้าเนี่ยจะเป็นที่สนใจของประชาชนได้รับการตอบรับที่ดีนะคะ ซึ่งทางกลุ่มของเราเนี่ยผลิตตะกร้าสานเป็นหลักนะคะ ซึ่งตะกร้าสานตัวเนี้ยทุกคนที่จะนำของไปตักบาตรเนี่ยจะถือตะกร้ากันไปคนละใบ ซึ่งในตะกร้านั้นเนี่ยจะเต็มไปด้วยความศรัทธาความตั้งใจเนาะ ซึ่งตะกร้านี้นะคะจะมีจำหน่ายอยู่ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อปของวิหารหลวงพ่อพุทธชินราชด้วยค่ะ อยากฝากถึงคนรุ่นใหม่ในการอนุรักษ์ต่อยอดสืบสานนะคะ เนื่องจากกลุ่มถักสานสตรีวังวนส่วนใหญ่สมาชิกกลุ่มเนี่ยค่อนข้างเป็น สมาชิกที่มีอายุเนาะเป็นผู้สูงอายุ ซึ่งการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ OTOP เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าจะได้ผลดีต้องตอบโจทย์ความต้องการของวัยรุ่นเป็นหลักนะคะ ที่กระแสจะมาไวไปไว ลวดลายต้องเป็นเอกลักษณ์ สีสันสวยงาม ราคาจับต้องได้ แล้วก็มีการตลาดที่แมสมากๆค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มถักสานสตรี ตำบลวังวน อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก เราจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวความน่าสนใจของการถักสานผลิตภัณฑ์ต่างๆ จนไปถึงไอเดียในการทำผลิตภัณฑ์ และเชื่อว่าหลายคนคงอยากชมความงามความสดใสของผลิตภัณฑ์ถักสานจากฝีมือกลุ่มสตรีบ้านวังวน มีขั้นตอนในการทำอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะคุณพี่บุญถึงนะคะก็ได้พาคุณผู้ชมนะคะมาพบกับขั้นตอนการเตรียมเชือกขั้นตอนการทำนะคะกับพี่ๆสมาชิกในกลุ่มนะคะ พี่บุญถึงคะหนูเห็นมีเชือกหลายแบบมากเลย เชือกตอนนี้ที่เราทำอยู่มีทั้งหมดกี่แบบคะ
มีทั้งหมด3แบบ4แบบ4 แบบค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเส้นพลาสติกสำหรับ สานหมวกนะคะ
ค่ะ
อันนี้เราจะใช้ความยาวอยู่ที่10 15 วาค่ะ หมวก1ใบจะได้15 วา ก็พอเสร็จแล้วก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ด้านหลังนู้นนะคะ
อ๋อ อ๋อ15 วาก็คือจะเป็นขอน้องจับหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
15 วาก็จะเป็นใบใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะคุณผู้ชม ใส่สบายไม่ร้อนแน่นอนค่ะ แล้วถ้าใบเล็กลงมากว่านี้เราได้ทำด้วยไหมคะ
ถ้าใบเล็กก็จะประมาณ11 วาค่ะ
11 วา แล้วมีเชือกอะไรอีกบ้างคะ
ก็จะมีเส้นหวายเทียมที่ทำกับ จะทำได้ทั้งฝาชีแล้วก็ตะกร้าหวายเทียมนะคะ ซึ่งพื้นจะเป็นหวายแท้
พื้นเป็นหวายแท
แล้ว ค่ะ แล้วซี่ไม้นี่จะเป็นซี่ไม้ไผ่
้ ซี่ไม้ไผ่ย้อมสีอันนี้ทางกลุ่มเราทำเองย้อมเองด้วยไหมคะ
ย้อมสีค่ะ ไม่ค่ะ
อ๋อก็มีฝ่ายย้อมอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าลวดลายอะไรนี้คือเรามาเอาออกแบบกันเอง
ออกแบบลวดลายเอง เมื่อกี้เห็นบอกว่ามีหวายแท้ด้วย ตรงไหนคะโชว์ให้คุณผู้ชมดูหน่อยค่ะ
ตรง นี่ค่ะที่พื้นเป็นหวายแท้ค่ะ
ค่ะ
ที่หูหรือว่าที่ขอบนี่ก็เป็นหวายแท้แต่ว่าเราใช้เส้นหวายเทียมมาพัน เพื่อให้สวยงาม
เพื่อให้สวยงามขึ้น แต่ความแข็งแรงคงทนนะคะคุณผู้ชม แข็งแรงแน่นหนาเหมือนเดิม
ค่ะ
โดยเฉพาะด้านล่างไม่ต้องกลัวของหล่นเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกคะ หนูเห็นหน้าตาไม่เหมือนกันกับเมื่อกี้เลย
อันนี้จะเป็นเชือกมัดฟางเบอร์2นะคะ ซึ่งอันนี้เขาจะเรียกกระเป๋าคุณหญิงแย้มหรือ กระเป๋าคุณหญิงแย้ม <chuckles> คล้องแขนนะคะ
กระเป๋าคุณหญิงแย้ม
อันนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ซึ่งใช้ระยะเวลาการทำประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ ต่อ 1 ใบ
แล้วหนูเห็นแต่ละผลิตภัณฑ์ค่ะ มีสีมีลายแตกต่างกันออกไปค่ะ อย่างลายตรงนี้ทำไมถึงเป็นลายหน้าตาแบบนี้คะลายของตะกร้า
ลายนี้ถ้าเป็นซี่สีเขียวเนาะ
ค่ะ
จะต้องมีสีแดงเข้าไปตัดเพื่อที่จะให้ ลายโดดเด่นค่ะ
อ๋อเพื่อให้มันสดใสโดดเด่นขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่างอันนี้เป็นสีทองก็ต้องคู่กับสีเงินค่ะ
สีเงิน คือเขาจะเรียกหาบเงินหาบทอง
หาบเงินหาบทองนะคะ เอาไว้ขนเงินขนทองเข้าบ้านนะคะ ใช้เวลาทำนานไหมคะ
นานค่ะ อันนี้ก็ประมาณ 1 อาทิตย์ต่อ 1 ใบเหมือนกัน
1อาทิตย์ต่อ1ใบ แล้วที่คุณพี่ถืออยู่เป็นตะกร้านานไหมคะ
อันนี้วันละ 1 ใบค่ะ
วันละ1ใบแต่สมาชิกเรามีเยอะ
ค่ะ
ผลิตได้เรื่อยๆใช่ไหมคะ แล้วอย่างอันนี้ที่กำลังขึ้นรูปเลย
อันนี้ก็เป็นฝาชีเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะ เสร็จแล้วเป็นแบบนี้มี กี่วันคะมีหลายขนาด
มีหลายขนาดค่ะ อันนี้ก็จะใช้ระยะเวลาแตกต่างกันไป บางคนอยู่ที่ความสามารถก็คือ 3 วัน 4 วัน 5 วันอะไรประมาณแล้วแต่ขนาดค่ะ
3 วัน 4 วัน 5 วันแล้วแต่ขนาดนะคะ หนูเห็นมีหลายแบบหลายขนาดหลายสีเลยนะคะ พูดถึงความยากง่ายแบบไหนง่ายที่สุดคะ เดี๋ยวหนูช่วยถือ
ตะกร้าหวายเทียมง่ายที่สุดค่ะ
ตะกร้าหวายเทียม
เพราะว่าทำวันเดียวก็เสร็จ
ง่ายที่สุด
ค่ะ
แบบไหนยากที่สุดคะ
แบบนี้ยากที่สุดเพราะว่าในสมาชิกในกลุ่มมีทำได้อยู่ 3 คนค่ะ <chuckles>
ใช้เวลากี่วันคะ
1 อาทิตย์ค่ะ
1อาทิตย์ได้1ใบ เพราะว่าเป็นงานฝีมือถักด้วยมือของคนในชุมชนเองเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็จะค่อนข้างใช้เวลานิดนึง เพราะว่างานละเอียดใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่างอันนี้ก็1สัปดาห์เหมือนกัน แล้วสีชมพูที่กำลังทำก็คือหมวกที่ถืออยู่ใช้เวลาในการทำนานไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ประมาณ 3 วันค่ะ
3วันแต่ละแบบก็จะใช้เวลาแตกต่างกันออกไป ตอนนี้นะคะเราก็ได้รู้ขั้นตอนในการทำผลิตภัณฑ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมค่ะไปพบกับผลิตภัณฑ์ที่สำเร็จรูปเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีความสวยงามหลากหลายขนาดไหนไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้พาคุณผู้ชมค่ะไปดูไปพบกับขั้นตอนการถักสานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและตอนนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับผลิตภัณฑ์ถักสานของเราค่ะ พี่บุญถึงคะอันนี้คือผลิตภัณฑ์ถักสานที่สำเร็จรูปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะหนูเห็นด้านนี้ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นขันโตกค่ะ
ขันโตกอันนี้เป็นไซส์ที่ทางกลุ่มมีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะมีไซส์ตั้งแต่24นิ้วจนถึง10นิ้วค่ะ
อันนี้คือ24นิ้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็อันนี้กี่นิ้วคะ
20 นิ้ว18นิ้ว16นิ้ว14นิ้วแล้วก็12นิ้วแล้วก็10นิ้วค่ะ
ไล่มาตั้งแต่20นิ้วเลยนะคะคุณผู้ชมจนถึงอัน
10นิ้ว
10นิ้วเล็กเท่านี้นะคะ แล้วมีอะไรอีกบ้างคะให้พี่บุญถึงช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ก็จะมีตะกร้า หวายเทียมค่ะที่ทำขึ้นจากไม้ไผ่แล้วก็หวายผสมกันแล้วก็เส้นหวายเทียมผสมกันซึ่งตะกร้าเนี้ยจะใช้สำหรับ ไปวัดนะคะหรือว่าไปใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งก็จะเป็นที่นิยมค่ะแล้วก็ใส่ไปตลาด ซื้อกับข้าวใส่กับข้าวได้ค่ะ
ไปตลาดสวยๆแล้วหนูเห็นด้านบน มีแบบลายนี้กับมีเหมือนคล้ายๆเป็นตัวหนังสือหรือเปล่าคะไม่แน่ใจ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใบนี้ที่จะแปลกกว่าเพื่อนเลยคืออะไรคะ
ใช่ค่ะใบนี้ก็คือเราจะทำเป็นชื่อของกลุ่มนะคะก็คือถักสาน
ค่ะ
สตรีตำบลวังวนนะคะซึ่งเราสามารถทำเป็นชื่อของบุคคลได้ค่ะอย่างเช่นน้อง
ตี้ค่ะ
น้องตี้ก็ทำเป็นชื่อน้องตี้ได้ค่ะทำเป็นชื่อ
ค่ะอย่าง รายการเมืองไทยดีๆก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ <chuckles> ทำได้ค่ะทำเป็น ตัวอักษรค่ะ
แล้วถัดมาก็คือไซส์เล็กลงมาใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นไซส์กลางค่ะ
ค่ะ แล้วมีอันนี้หน้าตาไม่เหมือนเพื่อนด้วยค่ะอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็น กระเป๋าค่ะกระเป๋าหิ้ว
กระเป๋าหิ้ว
ก็จะมีฝาปิดแล้ว ส่วนมากอันนี้ก็จะเป็นพวก ผ้าไทยค่ะ
ค่ะ
ถือกับผ้าไทย
ถือกับผ้าไทย คุณครูก็สามารถ
สามารถ ใช่ค่ะส่วนมากคุณครูจะชอบ
ใช้ได้ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งชิ้นค่ะที่สะดุดตา เราและเชื่อว่าคุณผู้ชมนะคะก็ต้องสะดุดตาเหมือนกันกับสีที่ไม่เหมือนใครแล้วก็รูปทรงค่ะคุณพี่บุญถึงช่วยแนะนำชิ้นนี้ให้คุณผู้ชมดูหน่อยค่ะ
อันนี้เป็นกระเป๋า เราเรียกกันแบบคุณหญิงแย้มอะไรแต่อันนี้จะเป็นทรงเบญจรงค์ค่ะก็จะผสมผสานไปด้วยเชือกแล้วก็ผสมดิ้นทองค่ะซึ่งทำให้ลายดูโดดเด่นค่ะ
ค่ะ ค่ะทรงเบญจรงค์แสดงว่ามีไม่ได้มีแค่ทรงเบญจรงค์อย่างเดียวใช่ไหมคะมีทรงอะไรอีกคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะมีทรงอันนี้เขาเรียกว่าทรง คล้ายๆฟักทองอะค่ะ
ทรง เหมือนฟักทองจะกลมๆค่ะแล้วก็ใบนี้
ใช่ค่ะเหมือนฟักทองกลมๆทรงเดียวกันค่ะอันนี้ก็ทรงเดียวกันเบญจรงค์เหมือนกัน
อ๋อ เบญจรงค์เหมือนกันนะคะถัดไปค่ะถัดไปเป็นอะไรเอ่ย
อันนี้ปิ่นโตค่ะ
ปิ่นโตน่ารักนะคะคุณผู้ชม
ปิ่นโตเพิ่งทำขึ้นมาใหม่นะคะปิ่นโต
ปิ่นโต
แล้วก็จะมีโคมไฟค่ะโคมไฟอันนี้เราก็สามารถทำเป็นชื่อได้ค่ะ
โคมไฟ
อันนี้เราทำให้กับสกล
ค่ะ
ตำบลวังวนหรือศูนย์
ทำเป็นชื่อได้
กศน ค่ะ
จะขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กทางกลุ่มถักสาน
ได้ค่ะ
ก็ทำได้นะคะ
ค่ะ
แล้วด้านล่างของเราคืออะไรคะโอ้ยหนูอันนี้หนูจับกระเป๋ามาใบนี้แล้วกันค่ะ
อันนี้เป็นกระเป๋าจากเส้นหวายเทียมค่ะเส้นจากที่เราใช้ถักตะกร้าเราเอามาประยุกต์ ทำเป็นกระเป๋าโดยที่ไม่ต้องใช้โครงไม้หรือโครงเหล็กค่ะ
ค่ะ แล้วถัดจากกระเป๋าค่ะ
ถัดจากกระเป๋าอันนี้เป็น ของเหลือใช้นะคะก็คือเป็นโครงของพัดลมซึ่งถ้าเราขายของเก่าก็ได้5 บาท10 บาท
ค่ะ
อันนี้เราก็เลยเอามาใช้เส้นที่เหลือจากการทำตะกร้านะคะมาสานขัด เป็นโคมไฟก็ เพิ่มมูลค่าได้ค่ะ
ก็ช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าเดิมที่เรากำลังจะทิ้งแล้วหรือว่าเหลือใช้ให้มามีมูลค่า
เหลือใช้ใช่ค่ะ
เพิ่มมากขึ้นแล้วก็สวยงาม
ค่ะ
มากขึ้นนะคะ ต่อมาเป็นใบเล็กใบน้อย
อันนี้จะเป็นตะกร้าที่ทำขึ้นจากไม้ไผ่ที่เราใช้เขาเรียกตอกเนาะเอามาจาก
ตอกค่ะ
แล้วก็มาบางๆแล้วก็มาถักขึ้นรูปอันนี้จะเขาจะเอาไปใส่น้ำพริกค่ะ
น้ำพริกเป็นเหมือนกระปุกน้ำพริก
กระปุกน้ำพริกก็คือ
ใส่
ใบหนึ่งใส่ได้สองกระปุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้นี่เองแล้วด้านล่างก็คือกระเป๋า
อันนี้จะเป็นกระเป๋าเส้นพลาสติกอันนี้จะเป็นลายสามมิติค่ะเหมือนดูไกลๆก็จะเป็นลายกล่องๆค่ะ
ค่ะ ลายสามมิติ อ๋อเป็นกล่องมี
ซึ่งทำยากค่ะ
หลายสี
ทำยาก
ทำยากไหมคะ
ค่ะ
ยาก
อันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ที่ ชลประทานมาออกแบบให้เป็นเส้นพลาสติกเหมือนกันแต่ว่าเป็นเส้นใหญ่ค่ะ
ค่ะ
คือถือได้ทุกเพศทุกวัย
สวยงามมากๆเลยค่ะอันนั้นก็เป็นหมวกที่น้องเพิ่งใส่เมื่อกี้นี้แล้วถัดไปหนูเหลือบไปเห็น
ค่ะ หมวกค่ะหมวกใบใหญ่
เหมือนมีประกาศนียบัตรด้วยค่ะ
ก็คือทางกลุ่มได้เข้าประกวดกลุ่ม เกษตรของจังหวัดนะคะระดับจังหวัดก็ได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งมาค่ะแล้วก็จะมีมผชก็คือผลิตภัณฑ์ของเราผ่านมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนแล้วนะคะแล้วก็ข้าวคัดสรรโอท็อป3ดาวค่ะได้โอท็อป3ดาว
ค่ะ ค่ะ แล้วถัดไปเป็นอะไรคะ
ถัดไปก็เป็นมผชของแต่ละอย่างค่ะก็จะมีตะกร้า
มีตะกร้า
มี กระเป๋าหญิงแย้มค่ะที
กระเป๋าค่ะกระเป๋าหญิงแย้ม
่ค่ะและส่วนใบนี้ก็จะเป็นศูนย์กศนที่ จัดตั้งกลุ่มครั้งแรกค่ะจะเป็นใบประกาศจัดตั้งกลุ่ม
เขาได้รับรางวัลเยอะมากๆเลยนะคะ จากผลิตภัณฑ์ถักสานของกลุ่มสตรีตำบลวังวนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่บุญถึงค่ะที่มาให้ความรู้แล้วก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆ
ค่ะ
แล้วก็สวยงามเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดเราอีกด้วยให้กับคุณผู้ชมนะคะ ได้เห็นได้ฟังได้รับชมกันค่ะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะ การมาที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มถักสานสตรีของเราในวันนี้นั้น ไม่ได้มาแค่ชมความหลากหลาย ความสวยงามของการออกแบบผลิตภัณฑ์ และความสามัคคีของคนในชุมชน แต่ยังได้ช่วยกันส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกอีกด้วย สำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานรายการเมืองไทยดีดีต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน และพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ